ก๋วยเตี๋ยว เส้นมะพร้าว อันนี้เป็นบรรยากาศของร้าน ก๋วยเตี๋ยวมะพร้าว เป็นร้านค้าที่เปิดใหม่ เส้น หัวเรือโพธาราม
ต้มยำ ต้มยำทะเล
รับอะไรดีคะ
ผมเอาต้มยำทะเล
เส้นอะไรคะ
อืมเป็นเส้นเล็ก
เส้นเล็กนะคะ
ครับ
เส้นเล็กต้มยำทะเล
เอาไข่ด้วย
ค่ะ
ที่ใส่มะพร้าวนี่เป็นยังไงคะเนี่ย
เป็นเส้นมะพร้าวอะค่ะ
เส้นมะพร้าวเหรอ
ค่ะ
ลองดู
ค่ะเส้นเล็ก
นี่ใช่ไหมอ๋อ
เส้นเล็กต้มยำนะคะ ต้มยำทะเลนะคะ
เส้น
มันมี
เป็นเส้นมะพร้าวนี่คือเป็น
เนี่ย ดูดิ
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่อะไรเงี้ยเหรอ
เป็นเส้นแค่เป็นเส้นเล็กอะค่ะมาขายเส้นเล็กแต่เป็นเส้นมะพร้าว
อ๋อ เอา
อันนี้เส้นเล็กต้มยำทะเลหรือหมูคะ
ของผม
ค่ะ
ของผมทะเล
ทะเลนะเอาไข่ไหมคะ
เอา
บอกไข่หนึ่งนะคะ
อ่า
หนึ่ง พี่เอาอะไรนะคะเป็นเส้นมะพร้าวเหรอคะเป็นน้ำข้นทะเลนะคะ
เอา เอาเส้นมะพร้าว
มันหมู
น้ำข้นนี่ใส่อะไร
น้ำข้นก็ใส่กะทิ
นม
ใส่นมใส่
อ๋อกะทิแมวกะทิแมว
นี่ใส่กะทิโดยเฉพาะ
เหรอ
ค่ะ
งั้นเอาต้มยำที่ไม่ใส่กะทิอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
อืม
<chuckles>
อ่า
มันต้องใส่กะทิค่ะค่ะ
เหรอ
ถ้าเป็นเส้นมะพร้าวใช่ค่ะสูตรเขา
สูตรเขา
งั้นก็ต้องเอาเส้นมะพร้าวแล้วก็ธรรมดาน้ำใสธรรมดาได้ไหม
จะไม่อร่อยสิคะ
เหรอ
ค่ะ มันจะเข้ากันในสองอย่างเนี่ย ถ้าพี่ไม่กินน้ำข้นทะเลก็พี่ต้องกินน้ำข้นหมู
อืม
น้ำข้น น้ำข้นหมู
ใช่ค่ะ มันก็ใส่กะทิมันก็ใส่เหมือนกันแต่ค่ะ
ก็คือไม่ใส่กะทิอ๋อ อ้าวเหรอ
แต่มันแยกกันคือว่าเราใส่ทะเลต่างหากหมูต่างหากไงคะ
ก็คือสรุปถ้าเป็น
ทีนี้ถ้าไม่ใช่ต้มยำอ่ะ
เส้นมะพร้าว
เย็นตาโฟก็มีลูก เย็นตาโฟก็มี
เส้นมะพร้าวเย็นตาโฟ
มีป่ะได้ป่ะ
มีไหม
หนูก็กลัวมันจะไม่เข้ากัน ถ้าอยากกินก็จะทำให้ เอาไหมล่ะคะ
เดี๋ยวมันไม่อร่อยนะ
อ่ะลองดู ฮะ
นั่นน่ะสิหนูก็ว่า
อืม
แต่ถ้าไปเป็นสองอย่างเนี้ยเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอน
เหรอ
ค่ะ
อาๆๆงั้นเอา
เอาไหมคะ <chuckles>
ทะเลเหมือนกันอะ
อ่าก็เอาเส้นมะพร้าวเนี่ยนะคะน้ำข้นนะคะ
ค่ะๆอ่ะลองดูไหนๆมาก็ต้องลองสูตรของเขาแหละอะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวไม่ผิดสูตรเขา
เขาว่าอร่อยนะคะ
ปกติกินยาลดไขมันอยู่
<chuckles> อ๋อ
กินแต่เนื้อเอา
<laughs> เออ เห็นเปิดพักหนึ่งแล้วล่ะขับผ่านทุกวัน
ใช่ค่ะ
เอาน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลม
ค่ะ น้ำข้น เอาน้ำข้นทะเลเอาไข่ด้วยนะคะพี่
เอา น้ำเปล่าดีกว่าเอาไข่ก็ได้เอาไข่ก็ได้
ไข่เอาไหม
ไข่ด้วยนะคะ
อา ไข่ค่ะ
บวกไข่หนึ่งนะคะ
เอาน้ำอะไร
เอาน้ำอะไรดีคะ
น้ำเปล่าดีกว่า
น้ำเปล่าขวดละ10
เปล่า
บาท กี่ขวดดีคะ
อา
คนเดียว
คนเดียวก่อนน้ำแข็งเปล่า
น้ำแข็งเอาไหมคะ
ครับสอง
น้ำแข็งสองนะคะ
อืมค่ะๆค่ะ
น้ำเปล่าหนึ่งน้ำแข็งสอง
ๆลองชิมดูสูตร
ค่ะรอสักครู่นะคะพี่
มา
อร่อย
อันนี้คือเส้นมะพร้าวอ่อนนะ
เดี๋ยว
มะพร้าวอ่อนต้มยำทะเล ก็จะมีกุ้งหมึก แล้วตัวเส้นคือสไลด์เนื้อมะพร้าวอ่อนมาใส่จริงๆนี่คือเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะไม่ใช่เส้นเล็กธรรมดานะ เนื้อมะพร้าวแท้ๆเลย ต้มยำก็จะมีไข่ยางมะตูมแผ่นเกี๊ยว แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ หอยแมลงภู่ลองชิมดูอร่อย เป็นเส้นมะพร้าวอ่อนแท้ๆ
เยี่ยมเยี่ยม
นี่นะคะแม่ค้าบอกว่าใส่กะทิเข้าไปด้วย เส้น เส้นนี้จะเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนแท้ๆ แล้วก็ใส่น้ำกะทิ กลมกล่อม